ทุกคนยังจำวิกอันนี้ได้ไหม ใช่แล้วเราเอานี้ไปใช้ในเทศกาลคริสต์มาส และมันถึงเวลาที่เราจะต้องทำการชำระล้างให้เรียบร้อย มันถึงเวลาแล้วสินะ ก่อนอื่นเอาเครื่องประดับผมออกก่อนเลย สภาพหลังจากแกะออกมาก็จะเห็นได้ว่ามีความยับยุยี่ใช่แล้วเพราะว่าลงเอาลงเจลไปเยอะมาก แล้วเราก็จะทำการเอาน้ำราดหัวให้ลูกค้านะคะ จริงๆก็ไม่ราดหัวหรอก มันราดทั้งตัวเลยแหละ เพื่อที่จะได้ล้างคราบเจลล้างคราบกากเพชรที่อยู่บนหัวออก ซึ่งเราก็อยากถามตัวเองว่าแล้วกูจะใส่กากเพชรไว้บนวิกทำไมวะ แล้วเราก็จะใช้แชมพูที่เอาไว้สระวิกโดยเฉพาะนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีก็เอาแชมพูธรรมดาได้ อย่าไปขยี้หนังหัวแบบที่สระผมให้ลูกค้านะ แค่ขยับขยับเบาๆก็พอ เดี๋ยววิกมันจะพัง แล้วเราก็จะใช้หวีที่เอาไว้หวีสลับวิกโดยเฉพาะเนี่ย มาสางผมให้ผมมันไม่พันกัน จะใช้ครีมนวดช่วยก็หน่อยก็ได้นะ อีกนิดเดียวคือฉันเปิดซาลอนได้เลยนะ และที่มันสระง่ายและดูผมนุ่มสลวยดูก็คืออาจจะเป็นเพราะว่าเรายังไม่เคยเอาวิกอันเนี้ยไปโดนความร้อนผ่านการหนีบผมนะคะ มันก็ยังดูนุ่มสลวยสวยเก๋ แต่เพื่อความชัวร์เราก็จะแช่น้ำแล้วก็ใช้ดาวนี่นะคะ ใส่ลงไป แล้วเราเผลอทิ้งไว้ประมาณสี่ชั่วโมงก็นานมากแต่ก็ใช้ได้ อย่าลืมซักน้ำอีกรอบ แล้วก็เราจะใช้ baby oil เนี่ยแปะลงไป แล้วเราก็ทำการเป่า และกลิ่นน้ำยาปรับผ้านุ่มก็คือฟุ้งออกมาเลยหอมมาก แต่เป็นเพราะว่าเราใส่เยอะไปหน่อยดมทีนี้ก็เออ งั้นเราก็มาดูขั้นตอนสุดท้ายกันเลยก็คือการหวีผมอีกครั้ง เห็นได้ว่าผมไม่พันกันแล้ว สภาพเหมือนเพิ่งได้ของมา ให้ดูอีกรอบไม่จกตา และในอนาคตวิกทรงนี้ก็จะได้เอาไปใช้ในคอสเพลย์ Sunset Shimmer แต่ขอทำชุดเคลียร์มาละขึ้นให้เสร็จก่อนแล้วกัน